ดนัย ดีนา จากเด็ก 3 ขวบชาวกัมพูชา ผู้รอดชีวิตจากทุ่งสังหาร สู่นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุด และเป็นผลมาจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชินีนาถ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station ชาวกัมพูชาพูดเอง เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ดนัย ดีนาและแม่ได้หนีตายจากประเทศบ้านเกิดเมืองนอน จนข้ามมาฝั่งไทย ด้วยพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถที่มีต่อเขา เมื่อคราวเสด็จมายังที่ศูนย์ผู้อพยพเขาล้านที่จังหวัดตราด ได้ทรงรับอุปการะทางด้านการศึกษาให้กับตัวเขา พร้อมกับเพื่อนๆเยาวชนในศูนย์ดังกล่าว รวมทั้งสิ้น 195 คน และนี่คือเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตสำหรับเขา ดนัย ดีนาได้ให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่า เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2522 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จไปเยี่ยมพวกเราชาวกัมพูชาที่ศูนย์ ซึ่งสภาพผมในตอนนั้นอยู่ในขั้นหนังหุ้มกระดูก พระองค์ท่านก็จับมือผมเอาวิตามินและนมมาป้อน หลังจากนั้นก็อาการดีขึ้น พระองค์ทรงค้างที่นั่น 3 คืน ท่านลงไปสอนวิชาชีพให้กับคนในศูนย์อพยพ และก็สอนวิชาการชงนมให้กับเด็ก และนั่นคือความประทับใจแรกที่มีต่อพระองค์ ถึงตอนนี้เมื่อคิดย้อนกลับไปให้เห็นในสภาพนั้น พระองค์เอาใจใส่มากมาย ไปสัมผัส ไปดูแลอย่างใกล้ชิด เหมือนกับแพทย์ ไปดูผู้ป่วย คือณเวลานั้นผู้ป่วยแทบจะไม่ได้อาบน้ำเป็นปีๆเลย เพราะว่าสบู่ไม่มี แล้วแผลก็เน่าเป็นเดือน มีหนองด้วย เพราะฉะนั้นมันทั้งเน่าทั้งเหม็น ทุกอย่างเดินเข้าใกล้ไม่ได้ แต่พระองค์ท่านเสด็จไปแตะไปจับแบบไม่กลัวเลย ท่านไม่ทรงรังเกียจ แล้วตอนนั้นระเบิดก็ลงบ่อยๆด้วย ผมคิดว่าถ้าเป็นคนทั่วไป หากต้องไปในสถานการณ์ตอนนั้น ก็คงไม่มีใครคิดอยากจะไป เพราะเสี่ยงมากกับระเบิดที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ผมซาบซึ้งน้ำพระทัยของพระองค์ที่ทรงดูแลโดยไม่นับว่าเป็นเชื้อชาติไหนสถานะใด คือท่านดูแลทั้งหมด เป็นแบบฮีโร่ที่หาไม่ได้ในตอนนั้น คือเป็นเหมือนมารดาบังเกิดเกล้าต่อจากแม่ที่แท้จริงของผมเลย เพราะแม่ของผมปกป้องทุกวิถีทาง ทั้งป้องกันกระสุน หลบระเบิด และหาอาหารให้ และยิ่งมาพบกับสมเด็จพระราชินีเป็นแม่คนที่สองที่ช่วยจากระเบิดและอาหารการกิน คือหลังจากนั้นผมพูดได้เลยว่าเรารอดตายแล้ว มีความหวังว่าจะไม่ถูกฆ่าอีกแล้ว และหลังจากเหตุการณ์สงบ ผมก็ยังอยู่ที่ศูนย์เขาล้าน ก็มีเจ้าหน้าที่จากทางสำนักพระราชวังมาคอยดูแลอย่างดี อาหารการกินการเรียน ครู ผู้ดูแลแพทย์ มีพร้อม รวมถึงครูด้านการเกษตร ครูด้านภาษาอังกฤษก็มีพร้อมอย่างดี และต่อมาหลังจากที่ศูนย์พักพิงที่เขาล้านได้ปิดตัวลง พระองค์ได้ส่งผมและชาวกัมพูชารวม 195 คน ให้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ให้มีโอกาสไปเรียนรู้ศึกษาและแสวงหาชีวิตที่ดีที่เมืองนอก ซึ่งก่อนไปพระองค์ท่านทรงมีรับสั่งอย่างเดียวคือ ขอให้ย้อนกลับมาหาท่านแล้วบอกว่า อยู่ที่นั่นแล้วชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง เป็นคำที่พระองค์ทรงรับสั่งกับผม ฉะนั้นชาวกัมพูชา 195 คนที่พระองค์ส่งไป ยังจำคำนี้ได้ คือพระองค์ทรงบอกว่า ไม่ได้ให้มาพัฒนาประเทศไทย แต่ให้กลับไปพัฒนาประเทศตัวเอง พระองค์ทรงช่วยโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทน คือท่านทรงหมายถึงคำนั้นจริงๆ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของดาไดดีนา ซึ่งเป็นผู้ที่เคยประสบชีวิตที่ทุกข์เข็ญลำบากนานับประการมาแล้ว และคนกัมพูชาณปัจจุบันว่ายังไงคะสำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ